แผงโซลาร์เซลล์ชุด 30 กิโลวัตต์ที่เราขอรับการสนับสนุนเนี่ยเชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ยลดได้เดือนละ 30,000 ในส่วนที่เป็นค่าไฟฟ้าก้าวหน้า FT เนี่ยน่าจะลดได้ถึง 20,000 ก็น่าจะลดได้เดือนหนึ่ง50,000 บาท ต่อปีก็ 600,000 บาท
ถ้าเกิดเราได้ส่วนนี้ของโครงการคนมีไฟเนี่ยก็สามารถที่จะเอามาชดเชยในส่วนของการแปรรูปองค์ความรู้ หรือแม้กระทั่งศึกษาดูงาน
ต้องขอขอบคุณโครงการนี้มากๆเลยค่ะ ถ้าไม่มีโครงการนี้เนี่ยเราก็คงจะไม่ได้เห็นสังคมที่น่าอยู่ขึ้นจนถึงตอนนี้ค่ะ
จริงๆแล้วก็คือถ้าจากที่ตัวเองรู้ก็คือทุกคนสนใจแต่เพียงแต่ว่าไม่รู้จะไปหาแหล่งตรงนี้ได้จากตรงไหนอะจ้ะเพราะรอบอยากเชิญชวนให้เข้าโครงการคนมีไฟนะคะ โครงการนี้ดีมากๆค่ะก็อยากเชิญชวนนะคะ
โครงการคนมีไฟเกิดจากความร่วมมือของบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน หรือ GPSC แกนนำนวัตกรรมธุรกิจไฟฟ้ากลุ่มปตท.และกลุ่มอุตสาหกรรมพลังงานหมุนเวียน สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย มีระยะเวลาในการดำเนินโครงการรวมทั้งสิ้น 5 ปี ตั้งแต่ปี 2566 ถึงปี 2570 ใช้งบประมาณมากกว่า 20 ล้านบาท เพื่อสนับสนุนติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ให้กับหน่วยงานของรัฐ และองค์กรสาธารณะที่ไม่แสวงหาผลกำไร เพื่อนำค่าไฟฟ้าที่ลดลงหลังจากติดตั้งโซลาร์เซลล์ไปพัฒนาสังคมและชุมชน จากวันนั้นถึงวันนี้เราได้ดำเนินโครงการผ่านไปปีแรก โดยได้ติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้กับ 5 หน่วยงาน ที่ได้รับคัดเลือกจากโครงการคนมีไฟปี 1 ทุกแห่งเป็นที่เรียบร้อย โดยมีขนาดกำลังผลิตรวม 107.46 กิโลวัตต์ สามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์รวม 73,387 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปี และช่วยลดค่าไฟฟ้ารวม 604,384 บาทต่อปี ซึ่งทั้ง 5 หน่วยงานได้นำค่าไฟฟ้าที่ลดลงหลังจากติดตั้งโซลาร์เซลล์ส่งต่อเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนรอบข้างดังนี้ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ ส่งต่อการพัฒนาการเรียนรู้นวัตกรรมเกษตร และ smart farming สร้างโอกาสให้เยาวชนรุ่นใหม่กลับมาทำเกษตรที่บ้านโดยใช้เทคโนโลยีเพิ่มผลผลิตอย่างยั่งยืน อุทยานวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ส่งต่อการสนับสนุนการพัฒนาอาชีพแปรรูปอาหารท้องถิ่นให้กับคนในชุมชน เพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้ ยกระดับความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น สมาคมหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ จังหวัดกรุงเทพมหานคร ส่งต่อน้ำดื่มสะอาดให้กับชุมชนใกล้เคียง และผู้สัญจรผ่านไปมา เพื่อบริโภคโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ศูนย์การแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก สาขาเขตสุขภาพที่ 8 จังหวัดอุดรธานี ส่งต่อการสนับสนุนการสร้างคลินิกบำบัดยาเสพติด ด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย และการตรวจรักษาด้วยการออกหน่วยตรวจเยี่ยมชุมชนโดยรอบศูนย์ เพื่อบำบัดผู้ป่วยยาเสพติดด้วยสมุนไพรไทย วิสาหกิจชุมชนผ้าทอนาหมื่นศรี จังหวัดตรัง ส่งต่อการสืบสานภูมิปัญญาการทอผ้าโบราณกว่า 200 ปี จากคนรุ่นเก่าสู่คนรุ่นใหม่ ด้วยการซื้อกี่ และฝึกสอนการทอผ้าพื้นเมืองให้กับนักเรียน เพื่อสร้างอาชีพให้ชุมชน และสืบทอดอาชีพทอผ้านาหมื่นศรี เรายังคงมุ่งมั่น ส่งต่อพลังสู่คนมีไฟปีที่ 2 เพื่อส่งมอบพลังงานสะอาดจากแสงอาทิตย์ให้กับหน่วยงานของรัฐ และองค์กรสาธารณะที่ไม่แสวงหาผลกำไร เพื่อประเทศไทยจะเข้าสู่สังคมความเป็นกลางทางคาร์บอนอย่างยั่งยืน GPSC นวัตกรรมพลังงานสรรสร้างอนาคต Smart Energy for Evolving Life.